สบายดีป้าลุง
สบายดีพี่น้อง วันนี้มาหวีผมให้ลูกสาวไปโรงเรียนเลยพี่น้อง พับในคอเสื้อค่ะ ก้มลงมาเนี่ยหัวนี่ ตอนเช้าๆ 7 โมงพี่น้อง 7 โมงเช้า หากินข้าวกินน้ำแล้วก็ไปโรงเรียน เปียผมพี่น้อง โอ้ เขาจะเอาหลังไปโรงเรียนแล้ว ขี่รถถีบ ขี่รถถีบไผรถถีบมันแล้วไปโรงเรียน ตื่นมาหลังลูดๆ ไป กล้องก็อยากมับมับมับอยู่พี่น้อง โอ้ย ไก่น้อยนี่เนาะ ลักเข้าเฮือนน้อยๆ นี่ ลอดเข้า เรียบร้อย ร้อยหวีผมพี่น้อง ดีแล้ว ตกหั่นละ กินข้าวบัดนี้ ใส่ปิ้งเฮานี่ ปิ้งตับเด้อพี่น้อง อุ่นแล้ว ต้อยอุ่นมากิน กินปิ้งตับไปโรงเรียน อัด สิเย็น ยังกินเบิดอันนี้กะ ตายไปโรงเรียนแล้ว ดี ตกซับ เอาบีกิน กินข้าวดีๆ ป้าลุงมากินข้าวนำแน่
ป้าลุง
บึกกองพละวะ บึกแม่อีกอย่าง
ป้าลุงกินข้าวนำกันเด้อ
กินข้าวลูกฟ้าเด้อ เว้าก็ยังบ่เป็น ไปตลาดได้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย หอยนี่ซื้อมาอ่อมหอย โอ้ย เป่าหน่อย หอยเป่าหน่อย หอยตุ้ยเลยพี่น้องเอ้ย ได้อยู่ถ้วยหนึ่งอ่อม นี่จะอ่อมกินตอนสวย ไม่ต้มนี่ ไปหาบ่ได้แล้ว <laughs> ท้องใหญ่แล้วไปบ่ได้พี่น้องเอ้ย สี่หน่อ หน่อต้มได้ หน่อไม้ไล่นี่ กะสิต้มอุ่นตื่มอีก ย่านมันบูด ซื้อก็หมดหลาย 10-20 พันเงินก็พี่น้อง ส้มผักอันนี้ หายังสิบ่ทันส้มดอก เบิ่งนี่ยังออกเขียวๆ อยู่ ถ้ามันส้มมันสิเปลี่ยนสีหน่อยนึง ปะมันส้มมาเลยกิน กินบ่ข้าวนี่ กินบ่สาวปอนนี่มะ ลิดอันนี้ กินข้าวกับตับนี่ไว้
เอาไว้
นี่ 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 อ่ะ อ้าปาก อ้าปากค่ะ อม ข้าวกับตับไฟฟ้าเด้อ ปลานิล
นี่ปลาเล็ก
ย่าง ย่างกับบักพร้าวเหรอ นี่ ปลานิลพี่น้องเอ้ย
โลเท่าไหร่นะ
ปลานิลโล 17,000
นี่หอย
หอย อันได้ซื้อตัวแบบนี้มา ไปซื้อตัวดิบมา มันบ่มีตู้เย็นใส่พี่น้องเอ้ย เขาก็เลยซื้อแบบนี้มากินเลย มาบัดนี้ละทอด จักพวงบุ 10,000 นี่ สี่พวง สี่ตอก
10,000
เขาซื้อเยอะเนาะ
ซื้ออยู่ที่จีน
มันจะซีน ถ้าเราไปซื้อเป็นโลก็มาเฮ็ดแห้งบ่ได้ส่ำนี้จักเนาะ ตัดหัว
โล 25
โล 10 นั้น
นี่เพิ่ม
เจ็ด
ซื้อเองโล กิโล 20
โล 20 จะแบบนี้
โอ้ บดินเทิร์นได้
เออ
20
นี่เทิร์นแล้วเขาขายอะ
17
โตมันตายแล้ว
เออ 17
17 ชามเช้านี่ โลเดียวโล 17,000
ยังลงนะ
ไปมื้อหน้ามื้อก่อนซื้อมาไว้ในใจแล้วไปเวียด ซื้อหมักแกงใส่ผัก แกงกินใส่ผัก เนี่ยกินข้างงานมันบ่ยากแหละ เฮ็ดกิน แม่ต้มอันนี้ ไปอุ่นมัน แซ่บเด้แม่ต้ม ไม่ไล่ ซื้อนำอา อันนี้พี่น้องเอ้ย เห็นเพิ่น
จุ้ย
ชื่อหอยใช่แน่ ชื่อหอยใช่แน่
เออ 5,000
เออ บ่ชื่อบัดโทษ เออ น้อง เดี๋ยวซื้อซอยซะ ซื้อมาอ้อม บ่มีผำอ้อม เมื่อช่วงนั้นเห็นผำ อ้อมแต่ผำ แซ่บได้อ อ้อมหอยใส่ผำ เมื่อแล้วบ่ กิน ไปกินจ้ะ
บ่มี
โอเค
บ่มีแนวกิน
มันมีแนวกิน
จำเจ้าเพชรพี่น้องโอ้ยแนวกิน
เอาซาปอนเด้อ เออ
อุกอ่างแล้วอยู่ได้กินพี่น้อง
วิทย์นี่มันมักปิ้งตับอันนี้
ไปหา ไปหาที่จะไปหาเดี๋ยวดู
มาอยู่หากินกันเนี่ย
ซื้อกับบ่มีเงินซื้อ
กินดีๆ ที่ข้าวไปโรงเรียน
มันเป็นมงกุฎ
โทรศัพท์มันพาลิ้นลายกิน
บ่เป็นบ่
กินแล้ว คือกระยำมันบ่ได้บ่เฮาถ่ายคลิปมันก็บ่ได้เป็น คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง มีผมลูกสาวเกียมเครื่องลูกสาวไปโรงเรียน
มันมาติดต่อ
กระเป๋าโรงเรียนอันนี้ น้ำก็ยังไปให้เอาไป
ไอ้มากินข้าวนะเอ้ย
กระเป๋านี่ก็จะปีกายเนี่ยพุ่นนี่คาดแล้วกระเป๋าก็ ยิบเอาพุ่น ยิบเอานี่ คาดเลยซื้อดีๆเด้อ มีเงินซื้อได้หน่วยละ4-50แล้วกระเป๋าก็ แพงเครื่องของ เงินเฟ้อเงินบาทขึ้น คลิปนี้กับบ่มีอย่างไรเด้อพี่น้อง ลาพี่ลาน้องไปกันเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามต้อยมาเลี้ยงเดี่ยวเด้อจ้าขอบคุณ FC สุขุสุคนเด้อจ้า ที่เข้ามาติดตามเด้อจ้าคลิปนี้กลับว่าสบายดีพ้อคลิปหน้าเด้อจ้า
สวัสดีพี่น้อง
สบายดี